Wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Hanging like a beetle, baby, just let it.
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง WITCHY VT นะครับ วันนี้มีโอกาสมาทางอำเภอน้ำยืนนะครับ วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมนะครับมา ชมนะครับเขื่อนนะครับห้วยวังใหญ่นะครับ อยู่ที่อำเภอน้ำยืนนะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ของอำเภอ อำเภอน้ำน้ำยืน ให้ดูบรรยากาศ ใครว่างนะครับก็มาได้นะครับ ตั้ง จี พี เอส มาเลยนะครับ สวยมากนะครับ ใครว่างเว้นนะครับ ก็มีโอกาสแวะเวียนมาทางอำเภอน้ำยืนเนี่ยครับ ก็สามารถมา พักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ บรรยากาศ โอเคมากเลย เย็นสบายนะครับ แดดร่มลมตก นี่บรรยากาศรอบๆ